ขณะที่ดูเทโคคุบนเครื่อง คาเบยามะรู้สึกกลัวจึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เนื่องจากเขาไม่กลับมา เอนโดและคนอื่นๆจึงรีบไปตามหาเขา แต่ก็พบว่าเขาติดอยู่ในล็อกเกอร์จนออกมาไม่ได้ เพื่อนร่วมทีมถามคิโดว่าทำไมพวกเราถึงซ้อมแมตช์กับทีมที่อ่อนแอ เขาตอบว่าจะมีบางสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น ในขณะที่มองไปที่ทิศทางที่โกเอนจิยืนอยู่ หลังจากการให้กำลังใจจากเอนโด คาเบยามะ และไรมงที่เหลือก็กลับไปที่สนามและการแข่งขันก็เริ่มขึ้น ไรมงมีอาการไม่ดีในช่วงครึ่งแรกของการแข่งขัน และตกอยู่ในความเมตตาของการยิงปกติของเทโคคุ จบลงด้วยคะแนน 10-0 เหตุผลที่เทโคคุขอการแข่งขันคือหัวหน้าของพวกเขาคาเงยามะ ไรจิต้องการสังเกตระดับทักษะปัจจุบันของโกเอนจิ เนื่องจากโกเอนจิไม่เข้าร่วมคาเงยามะจึงสั่งให้คิโดและคนอื่นๆนำเขาออกมาโดยวิธีการที่จำเป็น ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขัน เอนโดปฏิเสธที่จะยอมแพ้ แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตาม ดังนั้นคิโดและเพื่อนร่วมทีมจึงโจมตีอย่างไร้ความปราณีด้วยท่าไม้ตายซึ่งรวมถึงเดสโซนและฮิวคุรุสึช็อต คิโดขู่ว่าถ้าโกเอนจิไม่ลงแข่งเขาจะกำจัดคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ ซึ่งนั่นก็คือเอนโด จากห้องผอ.นัตสึมิสังเกตเห็นว่าเทโคคุมีบางอย่างรออยู่แล้ว และคงต้องรอให้มีบางอย่างเกิดขึ้น เมื่อมองดูสภาพที่น่าสังเวชของเพื่อนร่วมทีม เมกาเนะก็หนีออกจากสนามและถอดเสื้อทีมออกโดยไม่ได้ตั้งใจ มันหล่นต่อหน้าโกเอนจิ โกเอนจิหยิบเสื้อทีมและเข้าร่วมเกมด้วยความตั้งใจที่จะหยุดคิโดไม่ให้โจมตีเอนโดต่อไป เอนโดดีใจที่เห็นโกเอนจิลงเล่นจึงรีบเข้าไปทักทาย แต่ดันล้มลงและถูกโกเอนจิจับเอาไว้ เมื่อรู้ว่าโกเอนจิเชื่อในตัวเขา ในที่สุดเอนโดก็สามารถหยุดเดสโซนได้โดยใช้ก็อดแฮนด์ เอนโดขว้างลูกบอลไปที่โกเอนจิซึ่งทำคะแนนโดยใช้ท่าอัคคีสลาตัน เมื่อเห็นสิ่งที่ต้องการจากพลังของโกเอนจิแล้วเทโคคุก็ยอมสละสิทธิ์ซึ่งหมายความว่าไรมงชนะการแข่งขันไปโดยปริยาย เอนโดยินดีต้อนรับโกเอนจิเข้าสู่ทีม แต่โกเอนจิยังคงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมและมอบเสื้อคืนให้กับเอนโดด้วยความเคารพในการตัดสินใจของโกเอนจิ เอนโดจึงขอบคุณเขาและหันเหความสนใจของทุกคนไปยังเป้าหมายแรก โดยบอกว่านี่คือก้าวแรกสู่อนาคตของไรมง แล้วตอนนี้ก็จบลง เราไม่รู้ว่าเทพีแห่งชัยชนะจะยิ้มให้กับฝ่ายไหนจนกว่าการแข่งขันจะจบลง